สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจอยสาวลาวเด้อมื้อนี้สาวจอยสิพามากินอิหยังพี่น้อง ติดตามมาชมกันเลยค่ะ พามากินลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ดเด้อมาเด้อมาเด้อ ลาบเป็ดกินตอนแลงเนาะ มากินข้าว ซุ่มกันพี่น้อง มากินข้าวบ้านหมู่ เขากำลังทำลาบเป็ดอยู่เนาะ
อ๋อมันกัด ผู้โยมหนีเนาะ
ทางนี้ก็กำลังหั่น ซอยสิลาบ มาเด้อมาเด้อ
ทำนี้หมดซอยนี่
ลาบเป็ด โอ้ รุนแรง อันนี้ก็สิเป็นหั่น หั่นไว้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีต้มมีลาบนำเนาะอันนี้สิเป็นส่วนของหั่น หั่นไว้ต้มเนาะ นี่ก็สิเป็นหม้อต้มเนาะพี่น้องต้มน้ำซุป มีตะไคร้ใบมะกรูดหัวจิงไคร้ ข้างหม้อไว้ เตรียมต้มน้ำซุปเนาะ อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
ล่างหัวขานี่ละ
ล้างหัวข่าใส่ต้มซุปเนาะ
เออ ไปต้มเป็ด
เออต้ม <laughs> ต้มเป็ด พี่น้องบัดนี้กา
บีทางหัว
อันนี้สิเป็นปิ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อผู้ใดอยากกินปิ้งกะ
บีทางหัวบีทางหัว
กินปิ้งเนาะ ปิ้งบี เอาบีทาหัว
ทางหัว
อ่าพี่น้องก้อยของเฮาก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้สิเป็นก้อยเนาะหั่นละ อ่าโทปิ้ง สุกแล้วพี่น้อง
ยังยังยัง
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว เป็นน้ำมันเนาะชดชวาดเนี่ย ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ด โอ้ยไฟลุก พริกเนี่ย ต้มของเฮาก็ใกล้สุกแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เบสารัตนะ
ต้มเป็ดของเฮาก็สุกแล้ว
กำลังจักเขา
มีแต่สิ
บ่จักบ่จัก
เสิร์ฟเนาะพี่น้องปะนี้มีแต่สิเสิร์ฟกินได้บาดนี้
โกหกตลอดเลย
เสิร์ฟกิน สุกเรียบร้อยละ
มีแต่จะตลอดเลย
แผนกพ่อครัวเด้ออันนี้เด้อ อันนี้เป็นแผนกพ่อครัว
ยังบ่ชุบ
โอ้ยยุง
มันชุบหรือมั้งนี่
กันนะ
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้แหละ
มื้ออื่นพอกันไหมวะ
บ่ได้ถ่ายให้กิน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ